สาธุสาธุมันสิลาเมื่อได้บัด ที่ฉันขอกราบลาถึงเวลา สมควรแล้ว ด้วยจิตจากกันนี้กรณีอันพึงทำ ขอลา ทางพระพุทธและพระธรรมพระสงฆ์พร้อม ด้วยจิตอันอ่อนน้อมพร้อมทั้งผู้ผู้มีคุณ ทั้งเทพยาดาทั้งอินทาผู้สาธิต ด้วยจิตอันเลื่อมใส ขอละไป ทั้งพระวิหาร ที่นี้เป็นสถานงามอันเบิกบานวิไลเลิศ ข้าพเจ้าทั้งหลายนี้จงเกิดมีปัญญาไว้ ลูกตาทั้งสองในต่างดอกไม้ถวายลา ทางกายวาจาจิตพร้อมทั้งจิตอันชื่นบาน ข้าพเจ้าทั้งหลายนี้ปานมมือขึ้นสอนลอน นิ้วห้ากำหนดมา ขอบูชาแสงเทียนทอง บูชาตั้งใจก่อนตามทำนองที่เคยมา ข้าพเจ้าทั้งหลายนี้ที่ได้มา ประชุมกัน ขอจงสุขสวัสดิ์ข้าจักไป อันเกิดมี ข้าก็ หยุดไว้ที่ส่วนไม่ดีขออภัย ที่พลาดประการใด ขอจงให้กรุณา ขอให้พวกข้านี้สวัสดีทุกเมื่อเทิน เจริญธรรมทั้งทั้งหลายทั้งหญิงชายทุกทุกคน ทิ้งเออข้างข้าวจงจากลาถึงเวลาต้องจากจร ข้าน้อยขออวยพรให้มีสุขทุกทุกคน วันนี้ขอลาก่อนขอ อวยพรให้สุขี ทุกโศกอย่าได้มีสวัสดี ทุกคนเด้ ญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
โอ้สาธุสาธุม่วนหลาย